โรงเรือนเนี่ยครับสร้างมาแล้ว 18 ปี สร้างด้วยวิศวกรผู้ชำนาญการนะครับ เป็นโรงเรือนแบบซอทูธฟันเลื่อยนะครับ จะปลูกพวกมะเขือเทศ ปลูกเมลอน ปลูกแตงโม พืชที่ปลูกในโรงเรือนกัน ปัจจุบันยังปลูกอยู่ครับ ปลูกได้ดีไม่มีปัญหาอะไร จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างครับที่มันแข็งแรง ไม่ว่าจะพายุฝน แดด ก็ผ่านมาแล้ว 18 ฝนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ 18 ปีครับ อันนี้ก็ 18 ปี ตรงเนี้ยเราเปลี่ยนทุกๆ 5 ปีระบบน้ำครับ พวกสลิงพวกเนี้ยครับก็ 18 ปี พร้อมกับเชือกตัวนี้เลย สแลนต่างๆเนี่ยก็ 18 ปีนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เนาะ ถ้าเราปลูกพืชพวกที่ใช้แสงน้อยก็ใช้พวกสแลนในการพรางแสงเนี่ยครับ 18 ปีเนี่ยปลูกมาทุกพืชแล้วที่ปลูกในโรงเรือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในฟาร์มเนี่ยครับเราลองผิดลองถูก ทดสอบก่อน ทดลองปลูกก่อน ทดลองระบบก่อน อันไหนที่ใช้ไม่ดีใช้ไม่ได้เราก็ตัดทิ้งไป อันไหนที่ใช้ได้ดีเราก็นำไปขยายต่อให้กับเกษตรกรเนี่ยครับ ผลลัพธ์จากเกษตรกรเนี่ยก็คือการเพาะปลูกของเขาดีขึ้นนะครับ แล้วเขาไม่ต้องลองผิดลองถูก เขาผ่านการทดสอบจากเรามาแล้ว เขาก็ใช้รูปแบบที่มันสำเร็จรูป รูปแบบที่มันถูกต้องแล้วว่าปลูกด้วยวิธีนี้จัดการด้วยวิธีนี้แบบที่เราทำอยู่มันประสบความสำเร็จ เกษตรกรก็ประสบความสำเร็จจากการเพาะปลูกนะครับ